โยมพูดว่าฉันตามท่านมาเนี่ยข้ามภพข้ามชาติแล้ว ฉันดลใจไม่ให้ใครซื้อไม้กองนั้น เพื่อต้องการมาอยู่วัดตาลเอน โดยตรง มาอยู่กับท่านนี่แหละ อาตมาก็ ฟังหูไว้หู ก็เลยบอกว่าแล้วทำไมต้องมาอยู่ที่วัดนี้ล่ะโยมนะท่านทั้งหลายฟังในเรื่องภพชาตินะครับ โยมก็บอกว่า ฉันเนี่ยเป็นคนรักของท่านในอดีตที่ผ่านมา แล้วฉันก็ไปตายในป่า แล้วหลังจากนั้นฉันก็สถิตอยู่ในต้นไม้ต้นนี้ มาเป็นเวลา100 ปีหลายร้อยปีนะ จนท่านก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ฉันก็ตามดูท่านมาตลอดแต่ว่าฉันมาไม่ได้ นะฉันมาไม่ได้ นี่เขาเล่านะฟังโยมเขาเล่าก่อนโยมก็ว่าอย่างนั้น จนกระทั่งว่าท่านไปซื้อไม้ นะท่านไปซื้อไม้หลายปาง ในจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย แต่ท่านก็ดลใจไม่ให้ ท่านได้ไม้ต้องการให้มาดูที่ปางนี้ โยมเขาว่าอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วท่านก็มาเห็นไม้กองนี้ที่เขาคลุมผ้าใบเอาไว้ ฉันต้องการจะไปเป็นพื้นไม้กระดานในกุฏิท่าน คือตอนนั้นเนี่ยน้าสาวอาตมา ชื่อน้าทิติพรเหล่าเพชรเป็นเจ้าภาพสร้างอาคารธรรมสภาให้กับวัดตาลเอน โดยมีเจตจำนงว่าให้เป็นกุฏิเจ้าอาวาสวัดตาลเอน ไม่ได้ถวายอาตมานะถวายวัดใครจะมาเป็นเจ้าอาวาสก็ตามให้อยู่กุฏิหลังนี้ นะซึ่งมีความมั่นคงนะรั้วรอบขอบชิดทุกสิ่งทุกประการนะสมัยก่อนมันเป็นกุฏิไม้นะใครเข้าไปก็ถึงตัวเลยปากประตูไปก็อันตราย นะ โยมน้าอาตมาเขาก็เลยเป็นเจ้าภาพสร้างให้วัดตาลเอน และทางวัดก็กำลังทำศาลาการประเรียนอยู่มันทำคู่กันอาคารสองแห่งนี้ทำคู่กัน โยมบอกว่าต้องการไปเป็นไม้พื้นกระดาน ที่กุฏิสมภาร เพื่อที่จะได้อยู่กับท่านเพราะว่าได้พลัดพรากจากกันมาเป็นร้อยปีแล้ว พูดถึงโยมนะโยมพูดอย่างนี้นะ อาตมาก็เลยบอกกับโยมเข้าไปว่าบอกโยมเข้าไปว่า โยมเรื่องในอดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้ว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอาตมาได้บวชแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีความคิดที่จะไปทางไหน อีกประการหนึ่งที่อยากจะบอกโยมก็คือว่า ถ้า เลื่อยไม้ท่อนซุงนี้มาเป็นพื้นกระดานของอาคารกุฏิ ธรรมสภา โยมจะได้บุญน้อยมาก โยมจะได้บุญน้อยมากเพราะว่าอาคารหลังนี้จะมีพระอยู่เพียงแค่ 2-3 รูปก็คือเจ้าอาวาสกับพระลูกศิษย์ จริงไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม
จริงเจ้าค่ะ
แต่ถ้าโยมยอมให้ช่างตัดโยมตัดท่อนซุงนี้แล้วเอาไปต่อเป็นเสาศาลา โยมจะค้ำคูณพระศาสนาไปจนชั่วกาลปวสาน เพราะศาลาการประเรียนนั้นพระทั้งวัดเป็นร้อยรูปในแต่ละปีที่หมุนเวียนมาและอีกกี่สิบปีกี่ร้อยปีจนกว่าศาลาหลังนี้จะพังก็ไม่รู้ จริงไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม
จริงเจ้าค่ะ
พระเป็นร้อยรูปเป็นพันรูปจะได้ใช้ศาลาหลังนี้ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นพันคนเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนชาวพุทธจำนวนมากที่จะได้มานั่งบนศาลาหลังนี้เพื่อทำบุญเพื่อรับศีลเพื่อฟังธรรมะเพื่อเดินจงกรมเพื่อปฏิบัติกรรมฐาน จริงไหมพระคุณเจ้าและญาติโยม โยมคิดดูนะ โยมจะมายึดติดอะไรกับภพชาตินะจะมายึดติดอะไรกับสิ่งที่มันเป็นความฝันที่มันผ่านมาแล้ว ให้โยมต้องรออาตมามาเป็น100 ปีอย่างที่โยมอ้างถึง และสุดท้ายโยมก็ไม่ได้ครอบครองอาตมาอยู่ดีเพราะอาตมาเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นพระโยมเป็นอยู่ในโลกวิญญาณใช่ไหมถึงโยมจะกลับมาเกิดโยมก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเป็นมนุษย์จริงๆหรือเปล่าถึงถ้าโยมเกิดเป็นมนุษย์จริงพอโยมจะโตเป็นสาวอาตมาก็แก่แล้ว ถ้าอาตมาสึกไปแต่งงานกับเด็กสาวเขาจะไม่ด่าเหรอว่าถ้าหัวงูสึกไปแต่งงานกับเด็กสาว จริงไหมพระคุณเจ้าและเจริญพรญาติโยม นะก็ให้สติโยมไงให้สติวิญญาณตนนั้นไปนะเขาก็ตัดสินใจว่า จะอนุญาตให้ เอามาทำเป็นเสาศาลาได้นะแล้วพอเขาอนุญาตในญาติโยมไม่น่าเชื่อเลยฮะ เลื่อยยนต์ทำงานได้รถเครนที่จะยกตั้งขึ้นอะไรก็ไม่อะไรทุกอย่างทำงานได้หมดเลยไม่เสียไม่หายไม่บกไม่พร่องอะไรเลย แล้วก็เอาไปประกอบเป็นศาลาการประเรียนจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะ